ตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของเนื้อหาของงานความปลอดภัยหรือว่า safety กันแล้วนะครับ ซึ่งในเนื้อหาส่วนนี้ครับเราจะกล่าวถึงความปลอดภัยในงานนะครับกฎระเบียบความปลอดภัยภายในบริษัท รวมถึงคำศัพท์ต่างๆครับที่เป็นสิ่งที่ทุกคน จะต้องรู้นะครับก่อนที่ว่าจะเริ่มงานกันนะครับ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติ กันได้อย่างถูกต้องนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา ดูเนื้อหากันเลยนะครับว่า ว่ามีอะไรกันบ้างครับหนึ่งก็คือศัพท์ที่ควรรู้สองระบบป้องกันและคุ้มครองความปลอดภัยสามข้อกำหนดความปลอดภัยภายในบริษัทนะครับ ซึ่งเรามาดูในเนื้อหาส่วนที่หนึ่งเลยนะครับศัพท์ที่ควรรู้นะครับ คำศัพท์ในงานของความปลอดภัยครับมีเยอะแยะมากมายครับเราจะ เน้นคำศัพท์ที่เราเจอหรือมักได้ยินกันบ่อยๆครับ ก็คือคำที่หนึ่งเนี่ยครับก็คือความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมการทำงาน คือการกระทำหรือสภาพการทำงานซึ่งปลอดจากเหตุอาจจะทำให้เกิดการประสบอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจหรือสุขภาพอนามัยครับอันเนื่องจากการทำงาน หรือเกี่ยวกับการทำงานครับ สองอุบัติการ อุบัติการนะครับหมายถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงานครับซึ่งทำให้เกิดหรืออาจเกิดการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยจากการทำงานได้นะครับ สามอุบัติเหตุ อุบัติเหตุจะหมายถึงเหตุการณ์หรืออุบัติการณ์ต่างๆครับที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดมาก่อน ไม่ได้วางแผนและไม่ได้ตั้งใจครับส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บพิการเสียชีวิต และทรัพย์สินเสียหายนะครับผม คำสุดท้ายนะครับเหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือคำที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆครับคือคำว่า near miss นะครับ ก็คือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิด อุบัติเหตุนะครับ
นะครับต่อมาเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ สาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุครับมีด้วยกันอยู่สามสาเหตุนะครับคือหนึ่งครับสาเหตุที่เกิดจากคน สอง สาเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของเครื่องจักรครับ และสามสาเหตุที่เกิดจากโชคชะตาครับซึ่งการเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ใช่ เกิดจากโชคชะตาหรือ เคราะห์กรรมของแต่ละคนนะครับแต่มันเกิดขึ้นโดยมีสาเหตุนะครับที่ชี้ชัดแน่นอนครับผม ซึ่งถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วครับเราจะต้องมาหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครับเพื่อที่จะได้ทำการแก้ไข และหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิด อุบัติเหตุซ้ำอีกนะครับซึ่งในส่วนของความสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุนั้นนะครับแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆดังนี้ครับคือประเภทที่หนึ่ง ความสูญเสียทางตรงนะครับหมายถึงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายไปที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าทดแทน ค่าทำขวัญ ต่อมาเป็นประเภทที่สองนะครับ ความสูญเสียทางอ้อม หมายถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายทางตรงนะครับ เช่น การสูญเสียเวลาทำงานของผู้ได้รับบาดเจ็บ เพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานนะครับ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์ สามก็คือค่าสวัสดิการต่างๆของผู้บาดเจ็บนะครับ ค่าจ้างแรงงานของผู้บาดเจ็บ รวมไปถึงค่าวัตถุดิบหรือสินค้าที่เสียหายไปนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ครับผู้บาดเจ็บครับจนถึงขั้นพิการหรือทุพพลภาพนะครับ จะกลายเป็นภาระของสังคมครับ ซึ่งทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบด้วยนะครับ จะเห็นว่าความสูญเสียทางอ้อมจะมีค่ามหาศาลนะครับ มากกว่าความสูญเสียทางตรงครับ ซึ่งปกติเราทุกคนมักจะคิดไม่ถึงครับ จึงมีคนเปรียบเทียบไว้ว่า ความสูญเสียหรือค่าใช้จ่ายของการเกิดอุบัติเหตุครับ เปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งนะครับ ส่วนที่โผล่พ้นน้ำให้เรามองเห็นได้ครับ มีเพียงเล็กน้อยครับ เมื่อเทียบกับส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำครับ ซึ่งจากรูปก็จะเห็นนะครับว่าส่วนที่พ้นน้ำครับ มีเพียงนิดเดียว ถ้าเทียบกับส่วนที่จมนะครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างผลกระทบจากอุบัติเหตุนะครับ ก็จะมีการเสียชีวิตนะครับ การพิการหรือทุพพลภาพ เป็นซึมเศร้าจากการบาดเจ็บหรือการพิการนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการขาดรายได้นะครับ ซึ่งผลกระทบทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นผลพวงมาจากอุบัติเหตุครับ ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะหนักหรือเบาครับ ผลกระทบที่ตามมามันจะไม่ได้กระทบแค่ตัวตัวเราแค่คนเดียวนะครับ จะกระทบไปถึงครอบครัวหรือคนรอบๆตัวเราก็จะกระทบกันไปด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากถึงเรื่องการเกิดอุบัติเหตุครับ ก็คือถ้าจะทำอะไรก็ทำอย่างรอบคอบแล้วก็มีสติครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Line of Fire ครับ รัศมีหรือแนวอันตรายครับ Line of Fire ก็คือสถานการณ์ที่อาจจะได้รับบาดเจ็บจากการถูกพลังงานหรือวัตถุต่างๆครับ ที่สามารถทำให้เกิดอันตรายได้ครับ เคลื่อนที่ไปยังทิศทางที่เราอยู่ครับ หรือการนำตัวเราเองนะครับ ไปขวางวิถีของการเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูสามลักษณะอันตรายจาก Line of Fire ที่ควรรู้กันนะครับ ว่าว่ามีอะไรบ้างครับ ลักษณะที่หนึ่งครับก็คืออันตรายจากการถูกวัตถุชนหรือตกกระทบครับ เช่นการที่เราเนี่ยไปยืนหรือเดินภายใต้สิ่งของที่กำลังถูกยกอยู่นะครับ หรือการทำงานในพื้นที่ทับซ้อนกันระหว่างชั้นบนและชั้นล่างนะครับ ลักษณะที่สองครับก็คืออันตรายจากการถูกหนีบนะครับ เช่นการวางมือในจุดบีบจุดหนีบนะครับ หรือการที่เราใช้ประแจเนี่ยเปิดฝาแมนโฮลนะครับ ต่อมาลักษณะที่สามนะครับ อันตรายจากการสัมผัสแหล่งพลังงานอันตรายนะครับ เช่นน้ำหรือไอน้ำที่มีแรงดันสูงครับพุ่งเข้าใส่ตัวผู้ปฏิบัติงานนะครับ หรืออันตรายจากสารเคมีครับที่ ค้างอยู่ใน ลายท่อครับเป็นต้นมาดูตัวอย่างของคำที่ใช้เป็นแนวทางในเรื่องของ Line of Fire กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครับในของกลุ่มแรกครับกลุ่มของอันตรายจากการถูกชนกระแทกตกกระทบนะครับ ตัวอย่างคำครับก็จะมีวิ่งชนขับชน วิ่งเข้าใส่กระเด็นใส่ พุ่งใส่หรือเหวี่ยงมาโดน ขาดกระเด็นมาโดน นะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์จากคำเหล่านี้ครับก็คือเช่น สะเก็ดไฟกระเด็นใส่นะครับ สารเคมีพุ่งใส่เครื่องจักรหมุนมากระแทก เครนเหวี่ยงมาโดน เป็นต้นนะครับ ต่อมาในกลุ่มที่สองครับก็ อันตรายจากการถูกหนีบนะครับตัวอย่างคำครับเช่น หมุนมาทับหนีบ เลื่อนมาทับดูดเกี่ยวหรือว่าดึงเข้าไปนะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์จากคำเหล่านี้ครับเช่น เครื่องจักรเลื่อนมาทับมือ เป็นต้นนะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มที่สามครับกลุ่มสุดท้ายก็คือแหล่งที่มีพลังงานอันตรายครับ ตัวอย่างคำครับเช่นมีแรงดันสูงภายในพุ่งออกมาไฟช็อตหรือมีสารเคมีอันตรายอยู่ภายในนะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์จากคำเหล่านี้ครับเช่นมีความร้อนอยู่ภายในท่อนะครับมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หรือว่ามีสารเคมีค้างอยู่ภายในนะครับซึ่งเราสามารถนำตัวอย่างคำเหล่านี้ครับไปประกอบกับเหตุการณ์ต่างๆใน งานที่เราทำได้นะครับเพื่อจะได้เป็นการ ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดอันตรายนะครับต่อมาเป็นระบบป้องกันและคุ้มครองความปลอดภัยนะครับในหัวข้อนี้ครับจะ เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยในการทำงานต่างๆนะครับขั้นพื้นฐานที่ควรทราบนะครับ ก็เช่นอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยส่วนบุคคลในการทำงาน หรือ พี พี อี ที่เราเรียกกันนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน หกอย่างด้วยกันนะครับก็คืออย่างแรกคือ อุปกรณ์ป้องกันศีรษะนะครับ ซึ่งจะสามารถป้องกันการกระแทกการเจาะทะลุของวัสดุที่ตกลงมากระทบศีรษะนะครับ และสามารถต้านทานกระแสไฟฟ้าทนการลุกไหม้ของไฟได้นะครับผม สองก็คืออุปกรณ์ป้องกันหูนะครับ ก็คือจะสามารถลดความดังของเสียงที่มากระทบกับแก้วหูของเราหรือว่ากระดูกหูของเรานะครับ ลดอันตรายที่มีต่อระบบการได้ยินและยังสามารถป้องกันเศษวัสดุที่กระเด็นเข้าหูได้นะครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์ป้องกันใบหน้าและดวงตา ซึ่งจะสามารถป้องกันอันตรายต่อใบหน้าและดวงตาจากการสัมผัสสารเคมี ก๊าซ ฝุ่นละออง หรือตลอดจนลักษณะงานที่ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากการปลิวหรือกระเด็นของวัสดุมาถูก ใบหน้าและดวงตานะครับ ต่อมาเป็นอุปกรณ์ป้องกันมือและแขนนะครับ ซึ่งจะสามารถป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับมือและแขนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ถูกขีดข่วน ถูกสารเคมี หรือถูกความร้อนเป็นต้นนะครับ อุปกรณ์ต่อไปครับก็คืออุปกรณ์ป้องกันเท้านะครับ ซึ่งจะสามารถป้องกันส่วนของเท้า นิ้วเท้า ตลอดจนหน้าแข้งนะครับ ไม่ให้สัมผัสกับอันตรายจากการปฏิบัติงานครับ เช่น การตกกระแทก หนีบ อัด ทิ่ม จากวัตถุต่างๆ รวมทั้งป้องกันความร้อนและสารเคมีได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาเป็นอุปกรณ์สุดท้ายนะครับ ก็คืออุปกรณ์ป้องกันลำตัว นะครับ อุปกรณ์ป้องกันลำตัวคือจะสามารถป้องกันอันตรายจากไฟ ความร้อนสูง โลหะที่หลอมละลาย สารเคมีกัดกร่อน ตลอดจนอันตรายอื่นๆจากการทำงานนะครับ ต่อมาเป็น พี พี อี เฉพาะงานนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นงานเชื่อมกับงานตัดเจียนะครับ ในส่วนของงานเชื่อมครับ พี พี อี ที่ต้องใช้ครับ ก็จะมีหน้ากากสำหรับเชื่อมนะครับ ถุงมือสำหรับเชื่อม แว่นตานิรภัย หมวกนิรภัยพร้อมสายรัดคาง หน้ากากกรองสารเคมี earplug หรือ earmuff นะครับ แล้วก็รองเท้า safety นะครับผม ต่อมาเป็น พี พี อี ในงานตัดเจียนะครับ สิ่งที่จะต้องมี ก่อนที่จะ เริ่มทำงานครับ ก็จะมีหมวก safety นะครับ แว่นตา safety earplug หรือ earmuff ครับ เพื่อป้องกันเสียงที่มันดังครับขณะตัดหรือเจียนะครับผม หน้ากาก อาร์ เก้าห้า ครับสำหรับ ป้องกันเศษฝุ่นหรือเศษเหล็กครับ ที่เราจะสูดดมเข้าไปร่างกาย ต่อมาจะเป็นปลอกแขนหนังถุงมือหนังแล้วก็เอี้ยมหนังครับ อันนี้จะป้องกันการที่เศษหินเจียครับกระเด็นมาโดน ตามตัวเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็นรองเท้านิรภัยนะครับ ซึ่งอันนี้จะป้องกัน เหล็กตกมาใส่ได้นะครับ ซึ่งในการเลือกอุปกรณ์ป้องกัน พี พี อี ครับ การเลือกใช้ พี พี อี แต่ละชนิดครับ ก็คือจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับงานที่เราทำนะครับ เช็คสภาพ อุปกรณ์ พี พี อี ก่อนที่เราจะนำมาใช้งานนะครับ
นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยนะครับ หรือ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆคือป้าย Safety Sign นะครับ ป้าย Safety Sign ก็คือป้ายที่ใช้ สัญลักษณ์ ภาพหรือข้อความที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ในการสื่อความหมายเพื่อแจ้งเตือนห้ามหรือบังคับ ให้พนักงาน หรือบุคคลภายนอกได้ทราบว่าบริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่อันตรายห้ามเข้าใกล้นะครับ และต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ซึ่งสำหรับป้าย Safety Sign นี้แล้วครับ ก็คือจะมี สี ข้อความรูปภาพที่แตกต่างกันครับ ซึ่งสีแต่สีก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปครับ คือสีแดง จะหมายถึงห้ามนะครับ สีเหลืองบังคับ สีน้ำเงินเตือน และสีเขียวครับก็คือ สภาวะความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง สัญลักษณ์ ป้าย safety sign นะครับ ก็จะมีอยู่กันทั้งหมดสี่สีครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็คือสีแดงจะหมายถึงห้าม สีเหลืองเตือนนะครับ สีน้ำเงินบังคับ และสีเขียว สภาวะความปลอดภัยนะครับ ยกตัวอย่างป้าย safety sign สีแดงนะครับจะมีห้ามสูบบุหรี่ ห้ามถ่ายรูป ห้ามจุดไฟนะครับ ส่วน สีเหลืองก็จะมี ระวังอันตราย ระวังสารเคมีอันตราย หรือระวังวัตถุไวไฟครับ ส่วนป้ายบังคับ หรือว่าป้ายสีน้ำเงินครับ วันนี้ก็น่า จะรู้ทุกคนกันอยู่แล้วครับ ก็คือ บังคับให้สวมหมวกนิรภัยนะครับ บังคับให้สวมแว่นตานิรภัยอย่างนี้เป็นต้น ส่วนสีเขียวก็จะเห็นกันบ่อยชัดไปครับ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งในแพน ในไซต์งานหรือว่า ตามห้างครับ ก็จะมีเช่นทาง ทางหนีไฟครับ จุดปฐมพยาบาลนะครับ หรือจุดชำระล้างฉุกเฉินนะครับ ผมอย่างนี้เป็นต้น สัญลักษณ์ต่อไปนะครับ คือสัญลักษณ์ความรุนแรงของสารเคมีนะครับ ก็คือจะ บ่งบอกให้ทราบถึงความรุนแรงของสารเคมีนะครับ ซึ่งป้ายจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมตามรูปเลยครับ หรือ ที่ เราเรียกกันนะครับคือ ป้าย Diamond Sign นะครับ ซึ่งป้าย Diamond Sign ก็จะมีสีเหมือนกับ ป้ายของ Safety Sign นะครับ แต่ว่า จะมีแค่บางสีที่ต่างกัน แล้วก็ความหมายของสีก็จะต่างกันนะครับ ซึ่งป้าย Diamond Sign ครับ สีน้ำเงินจะจะมีความหมายว่าสุขภาพนะครับ สีแดง ก็คือไวไฟนะครับ สีเหลืองก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ส่วนสีขาวก็คือข้อมูลพิเศษของสารเคมีนั้นๆนะครับ ซึ่งทั้งสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเหลืองครับ ก็จะมีตัวเลข ระบุถึงความรุนแรงของ ของสารเคมีนั้นๆนะครับ ซึ่งตัวเลขจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ นับจากศูนย์ถึงสี่ก็จะมีอยู่ห้าระดับ ซึ่งระดับ ศูนย์เนี่ยหรือระดับต่ำสุดนะครับ ก็จะ ปลอดภัยนะครับ ส่วนระดับสูงสุดก็คือจะเป็นระดับที่อันตรายมากนะครับ ในส่วนของสีขาว สีขาวก็จะเป็นข้อมูลพิเศษของสารเคมีชนิดนั้นๆนะครับ อย่างเช่น สารเคมีบางชนิดห้ามถูกน้ำครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นตัว ดับเบิลยู ขีดทับไว้นะครับ ก็ จะหมายถึงว่าสารเคมีชนิดนั้นห้ามถูกน้ำนะครับ หรือสารเคมีบางชนิดเป็นกรดนะครับ ก็จะระบุเป็น A acid ในตัวสีขาวนี้นะครับ
เพื่อที่จะให้ ผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ที่ต้องทำงานเกี่ยวกับสารเคมีครับได้รู้ถึง ความรุนแรง หรืออันตรายที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อเราไปสัมผัสกับสารเคมีนั้นๆนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น ป้าย Safety Sign เองหรือว่าป้าย Diamond Sign เองนะครับ พวกเราทุกคนครับก็ควรที่จะ เข้าใจ ในความหมาย ต่างๆของแผ่นป้ายทุกชนิดนะครับ เพราะว่าเราทำงานอยู่กับมัน เราพบเจอ อันตรายอยู่ทุกๆวันนะครับ ป้าย Safety Sign กับป้าย Diamond Sign ก็จะเป็นตัวช่วยเราอย่างหนึ่งครับในการทำงาน ให้มีความปลอดภัย แล้วก็ไม่เกิดอันตรายใดๆนะครับต่อมาเป็นข้อกำหนด ความปลอดภัยภายในบริษัท นะครับ ซึ่งข้อกำหนดภายในบริษัทเนี่ยก็จะมีอยู่ หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับในการอบรมครั้งนี้ก็จะยกตัวอย่างบางข้อกำหนดขึ้นมาให้ทุกคนได้รับทราบนะครับในเรื่องของการเป่าแอลกอฮอล์นะครับ ทางบริษัทเราครับจะมีการเป่าแอลกอฮอล์ทุกเช้าครับทุกครั้งที่มีทีมงานที่ต้องออกไปทำงานที่หน้างานหรือว่าทำงานที่ไซต์ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีพนักงานที่ไม่มีความพร้อมในการทำงานครับหลุดออกไปจากบริษัทเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ชื่อเสียงของบริษัทด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการวัดแอลกอฮอล์ก่อนก่อนการทำงานนะครับ ทางบริษัทจะวัดแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่มีทีมงานออกไปทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานในช่วงซ่อมบำรุงปกติ หรืองานในช่วงชัตดาวน์นะครับซึ่งผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับจะต้องผ่านการวัดแอลกอฮอล์จากบริษัทก่อนนะครับ โดยจะยึดผลการวัดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ผ่านผู้ปฏิบัติงานจะสามารถไปปฏิบัติงานที่ไซต์งานนั้นๆได้นะครับ แต่ถ้าผลออกมาไม่ผ่านหรือผู้ปฏิบัติงานจงใจหลีกเลี่ยงในการวัดแอลกอฮอล์ผู้ปฏิบัติงานก็จะไม่สามารถออกไปปฏิบัติงานข้างนอกได้ครับ จะต้องอยู่ที่เวิร์กช็อปเพื่อรอการสอบสวนจากหัวหน้างานหรือหัวหน้าแผนกนะครับที่ตนเองสังกัดอยู่ และพิจารณาการออกใบเตือนให้กับพนักงาน ที่วัดไม่ผ่านหรือจงใจหลีกเลี่ยงการวัดแอลกอฮอล์นะครับซึ่งโทษในการออกใบเตือนจะมีอยู่สองระดับนะครับซึ่งถ้าเป็นระดับของผู้ปฏิบัติงาน จะเป็นการออกใบเตือนด้วยหนังสือและพิจารณาให้ทำงานภายในเวิร์กช็อปนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับของหัวหน้างานขึ้นไปจะต้องให้ผู้จัดการฝ่ายทำการสอบสวนและออกใบเตือนด้วยหนังสือพร้อมทั้งสั่งพักงานอย่างน้อยหนึ่งวันโดยไม่ได้รับค่าจ้างนะครับและถ้าหากพบว่าไม่ให้ความร่วมมือหรือเจตนาหลบหลีกจะถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงทางบริษัทจะพิจารณาตำแหน่งที่เหมาะสมที่ท่านจะสามารถปฏิบัติงานได้อีกครั้งนะครับซึ่งโทษของการวัดแอลกอฮอล์ครับจะเป็นโทษที่ร้ายแรงนะครับ
จึงอยากให้พนักงานใหม่ทุกคนตระหนักในเรื่องมาตรการการวัดแอลกอฮอล์ของภายในบริษัท ในส่วนของจุดรวมพลและจุดถังดับเพลิงนะครับ จุดรวมพลของบริษัทนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง จุด ซึ่งจุดแรกครับจะอยู่บริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนจุดที่สองจะอยู่บริเวณพื้นเขียวหรือว่าโรงอาหารนะครับสำหรับจุดวางถังดับเพลิง ภายในบริษัทจะมีจุดวางถังดับเพลิงทั้งหมด ห้า จุดนะครับ หก ถังด้วยกันตามรูปที่โชว์ในสไลด์เลยนะครับ จากที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ จุดรวมพลจะมีอยู่ สอง จุด โดยจุดแรกอยู่ที่บริเวณที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับ และจุดที่สองจะอยู่ที่บริเวณพื้นเขียวหรือโรงอาหาร ในส่วนของจุดวางถังดับเพลิงครับจะมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ โดยจุดที่หนึ่งจะตั้งอยู่ที่ห้องครัวภายในออฟฟิศนะครับ จำนวนหนึ่งถัง จุดที่สองนะครับจะตั้งอยู่ที่หน้า store นะครับ โดยที่หน้าห้อง store จะมีทั้งหมด สอง ถัง ทั้งซ้ายและขวาของหน้าห้อง store นะครับ ส่วนจุดที่สามนะครับจะตั้งอยู่หน้าห้องเก็บสีนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งถัง ส่วนจุดที่สี่นะครับจะตั้งอยู่ที่พื้นเขียวหรือว่าโรงอาหารนะครับจำนวนหนึ่งถัง แล้วก็จุดสุดท้ายครับจุดที่ห้าครับจะตั้งอยู่ที่บริเวณที่เก็บถังอาร์กอนจำนวนหนึ่งถังนะครับ ซึ่งผมอยากให้พนักงานใหม่ทุกคนเนี่ยจำให้ได้นะครับว่าจุดรวมพล จุดวางถังดับเพลิงของบริษัทนะครับอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาครับจะได้เข้าระงับเหตุได้ทัน หรือว่าอพยพได้ทันทีนะครับ
ต่อมาเป็นเขตพื้นที่การทำงานนะครับ ทางบริษัทได้มีการแบ่งพื้นที่ในการทำงานอย่างชัดเจนนะครับ โดยพื้นที่ทำงานภายในเวิร์กช็อปจะมีการตีเส้นสีแดงล้อมรอบเวิร์กช็อปไว้นะครับ เพื่อที่จะให้พนักงานรู้ว่าเป็นพื้นที่ทำงาน และเป็นพื้นที่อันตรายนะครับ ซึ่งการที่จะเข้าไป พื้นที่ทำงานนั้นครับ จะต้องสวมใส่อุปกรณ์ พี พี อี ที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือ ต้องสวมใส่แว่นตานิรภัยทุกครั้งก่อนที่จะเข้าไปนะครับ รวมถึงรองเท้าด้วยนะครับ ทางบริษัทกำหนดให้เป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้า safety ก็ได้นะครับ แต่ห้ามเป็นรองเท้าแตะ ในส่วนของการทำงานตัดเชื่อมเจียครับ อุปกรณ์ พี พี อี ก็จะตาม พี พี อี เฉพาะงานครับ ที่ได้ระบุไว้ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ นอกจากพื้นที่ทำงานในเวิร์กช็อปแล้วครับ ยังมีห้องทาสีที่จะต้องปฏิบัติตามป้าย safety sign และใส่อุปกรณ์ พี พี อี ตามที่ระบุไว้หน้าห้องสีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุภายในบริษัทนะครับ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาครับ ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์จะต้องแจ้งไปยังหัวหน้างานทันที หลังจากนั้นหัวหน้างานจะเป็นผู้พิจารณาความรุนแรงของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ถ้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่รุนแรง สามารถแจ้งเรื่องที่หัวหน้างานได้เลย แต่ถ้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นมีความรุนแรง ทางหัวหน้างานจะต้องแจ้งเรื่องต่อไปยังหัวหน้าแผนกให้ทราบในทันที ซึ่งหลังจากพิจารณาความรุนแรงแล้วครับ ทางเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยหรือว่าจป.จะทำการสอบสวนอุบัติเหตุ และทำการบันทึกรายงานนะครับ เพื่อส่งรายงานให้กับผู้บริหาร เพื่อทำการตรวจสอบรายงานอุบัติเหตุ
และลงชื่อรับทราบ ซึ่งทางผู้บริหารจะเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมกันพิจารณาถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ และหาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ ถึงตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของการอบรมพนักงานใหม่แล้วนะครับ ผมก็อยากจะฝากเรื่องความปลอดภัยให้พนักงานใหม่ทุกคนตระหนักถึงอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบ ยังมีอีกหลายๆคนหลายๆชีวิตที่จะได้รับผลกระทบด้วย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ภรรยา ลูก หรือคนรอบๆตัวเรานะครับ อุบัติเหตุไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกๆคนทุกๆภาคส่วนนะครับ ที่จะต้องช่วยกันป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ก่อนที่จะจบการอบรมกันไปนะครับ ก็ขอฝากข้อคิดไว้อย่างหนึ่งนะครับ จงทำงานอย่างปลอดภัย เพื่อที่เราจะได้อยู่เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารักครับ